สวัสดีครับทุกคนวันนี้เนี่ยผมอ่ะก็จะมาเฮ้ยเอ้ยมึงจะมาบังกล้องกูทำไมเนี่ยฮะฮะ อ้าวปิด พี วี พี ซะด้วย อ๋อลืมเปิดฮาคิ พอดีผมลืมเปิดฮาคิอะครับทุกคนเมื่อกี้มันเลยไม่ตายโอเคครับทุกคนวันนี้นะครับก็อยู่กับเดอะนาซีนั่นเองนะทุกคนนะซึ่งวันนี้เนี่ยผมอ่ะเอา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 ยังไม่จบอีกโอ้หนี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 ดีกว่าซึ่งวันนี้นะครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาเกรียนคนที่โลกหนึ่งนั่นเองนะครับทุกคนถ้าถามนะไอสัตว์ถ้ามึงถามนะว่านี่แบบอะไรเนี่ยมันคือแบบ Blox Fruits เข้าใจเปล่าฮะ ทุกคนไอไก่มึงใครเนี่ยฮะ มีปัญหาเปล่าฮะเอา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 อยากว่ายน้ำโอเคก็คลิปเนี้ยผมก็จะมาเกรียนคนในโลกหนึ่งนะผมคือคลิปเนี้ยเป้าหมายของเรานะครับคือเจอไทยคิดนะครับทุกคนแล้วให้มันด่าแล้วเว้ยแล้วเราก็จะประจานมันเฮ้อโอเคครับทุกคนก็ก่อนที่จะไปดูนะครับผมต้องขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะทุกคนนะที่กดติดตามให้ผมถึง หนึ่งพันห้าร้อย sub นะทุกคนนะผมเนี่ยโคตรดีใจเลยใครที่ยังไม่ได้กดติดตามผมนะครับและเข้ามาดูคลิปนี้เนี่ยก็กดติดตามผมด้วยนะครับผมทุกคนนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะเฮ้ยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะทุกคนซึ่งวันนี้เนี่ยเราเนี่ยต้องเจอเด็กเกรียนให้ได้เลยเว้ยเนื่องจากว่าผมได้ภารกิจมาจากบอสบิ๊กมัมนั่นเองหรือว่าแม่ใหญ่นะทุกคนก็นั่นแหละโอเคก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะทุกคนอะไรเนี่ย มึงไทยคิดปะเนี่ย อะไรเนี่ยเฮ้ยเราเจอเด็กคนไทยแล้วมันอยู่เกาะไหนเนี่ยไม่ไงเราเจอเขาแล้ว นู่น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 เขาอยู่เกาะลิงนะทุกคน เขากำลังฟาร์มอยู่อะแต่ก่อนที่เราจะแกล้งเขาผมขออนุญาตนะ นี่ไงสลายหายวับไปกับตาไงไกลจริงๆทุกคนผมเจอคนแล้วไม่รู้เป็นไทยคิดหรือเปล่าใช้ผลควันซะด้วย อ๋อคนเดิมนี่หว่าโลกหนึ่งนี่มันไก่จริงๆเซิร์ฟนี้ไม่ค่อยจะมีไทยคิดเลยนะแล้วใครเนี่ยผมเวลโอ้โหสิบวายซะด้วยสิบขวบหรอไหนใครสิบวายวะเออมันอยู่เกาะไหนวะ มันน่าจะอยู่เกาะ มันเวลสี่ร้อยเพราะฉะนั้นแล้วมันน่าจะอยู่สักเกาะหนึ่งนี่แหละเกาะสกายเปียใช่ทุกคนเดี๋ยวเราขึ้นไปสกายเปียดีกว่าทุกคนไปไปไป มุ่งหน้าสู่แกนไลน์มาแล้วขึ้นมาแล้วนี่นี่ผมมาแล้วครับสุดหล่ออ้าวเรามาแล้วเนี่ย ไม่เจอคนเลยว่ะ ไม่มีคนเลยอ่ะเดี๋ยวเราวาร์ปกลับไปเมืองกลางเกาะกลางกันดีกว่านะทุกคน ไหนวะไหนคนไหนบอกเวลสี่ร้อยยี่สิบแปดเดี๋ยวเจอฉันฆ่าสักหน่อยซิคิดว่าเท่มากหรอเอ็งใครเนี่ยอ๋อไอ้เคี้ยนี่อีกแล้วไอ้เคี้ยนี่เป็นอะไรกับกูมากไหมเนี่ยเจอมึงตลอดเลยปะโถมันอยู่ไหนกันวะทุกคนหาไม่เจอเลยวะงั้นเดี๋ยวเราย้ายเซิร์ฟกันดีกว่านะทุกคนจนกว่าเราจะเจอเด็กไทยหรือไทยคิดนั่นเองนะ อุ้ยใครเนี่ย นี่ไงเราเพิ่งย้ายเซิร์ฟมาแท้ๆนายคิดจะทำอะไรเราอะ เฮ้อนี่กูก็ย้ายมาหลายเซิร์ฟแล้วเนี่ยเราไม่เจอเด็กไทยเลยนะทุกคนแต่ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเราเนี่ยจะเอาผลไปแจกเขากันดีกว่าเดี๋ยวเรามาสุ่มผลกันดีกว่านะทุกคน เฮ้ยจะได้ผลอะไรวะได้ผลทราย เอาเปล่าไม่ให้หรอกแกมีผลอยู่แล้วเราเอาผลไปแจกใครดีวะทุกคนนั่นไหมใครล่ะเวลร้อยยี่สิบเจ็ดน่ะเดี๋ยวลองไปหาเขาดูนะทุกคนฉันมาแล้วฉันมาแล้ว อ้าวคนเวลร้อยยี่สิบเจ็ดเขาออกไปแล้วทุกคน แล้วคนนี้เขาใช้ผลอะไรเนี่ยใช้ผลแสงซะด้วยนายอยากได้ผลนี้หรือเปล่าไอ้หนุ่ม ฉันถามไม่ตอบไม่ตอบนายไม่รู้สินะว่าฉันเป็นใครอ่ะอืมใครนั่นเวลเจ็ดสิบห้าฉันขอไปหาแกหน่อยสิ นี่ฉันมาแล้วแกใช้ผลไฟงั้นเลยนายปิด พี วี พี อยู่หรือเปล่าโอเคนายปิด พี วี พี อยู่ฉันมีผลทรายอ่ะ นายสนใจไหมถามไม่ตอบเดี๋ยวโดนเดี๋ยวตืบเดี๋ยวตืบแม่งเลยผลทรายอร่อยนะแต่นายอ่ะมีผลน้ำแข็งแล้วนายไม่ต้องกินหรอก งั้นเดี๋ยวฉันเนี่ยจะแจกผลให้นายอ่ะนะ เอ้านายไปไหนเนี่ย โอเคฉันจะซ่อนผลไว้ตรงนี้แล้วกันผลนี้เนี่ยราคาตั้งสี่แสนสองหมื่นเบลีอ่ะนะ ฉันจะวางไว้ตรงนี้ ใครจะกินก็กินไปเลยเฮ้ยไม่เอาดีกว่า ฉันคิดออกแล้วเดี๋ยวผมอะ จะไปวางที่เกาะเริ่มต้นนะนะ แล้วเกาะเริ่มต้นมันน่าจะอยู่ตรงนั้นนั่นไง นั่นคือเกาะเริ่มต้น นี้ละกันนะ นี่ แกน่ะฝากดูผลให้ฉันด้วยล่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเราย้ายเซิร์ฟกันดีกว่านะ เฮ้ยเราเจอตัวการแล้วล่ะทุกคนใครเนี่ยฮ่าฮ่าฮ่าอะไรวะเนี่ยพิมพ์แบบนี้นี่มันคนไทยแน่นอนอะนะเขาอยู่ไหนล่ะเราต้องออกเดินเรือแล้วล่ะคงต้องออกเดินเรือแล้วสินะ เอ็น เก้า อาร์ โอ จี อืมชื่อเท่ซะด้วยเฮ้ยอยู่ไหนกันวะ เดี๋ยวเราไปดูที่เกาะสกายกันดีกว่านะทุกคนเนี่ยนั่นไงฉันเจอเขาแล้วนี่แหละคือภารกิจของเราทุกคน แก แกน่ะเป็นใครอย่างนั้นนะ อ้าว คิดจะมาสะกิดขนของข้าแกคิดถูกแล้วเหรอ ฉันถาม คน อ้าวตอบกวนตีนเหรอตอบกวนตีนเหรอ ฮะตอบกวนตีนเหรอแกไม่รู้ซะแล้วว่าฉันเป็นใครแกจะมาดูถูกฉันไม่ได้นะอืมฉันชักอารมณ์ไม่ดีแล้ว แกแกตาย ตายไปซะฮ่าฮ่าไอ้พวกกากกันทั้งหลาย นี่